ลอง ultimate ปุ๊บ ปุ๊บ วางฮิวปั๊บ โอ้โห ฮิวเนี่ยเต็มเลยครับผม ว้าว Baptiste โคตรเท่เลยครับผม สวัสดีครับชาว BadNessGAMER นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ พี ที อาร์ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เรียกได้ว่าเพิ่งทำคลิปอะไรนะเพิ่งทำคลิปประวัติ แล้วก็เหมือนแบบเป็นอะไรนะ เดาว่าตัวละครจะเป็นยังไง ซึ่ง <laughs> เดาปุ๊บอีกวันหนึ่งตัวละครเข้ามาเลยในเซิร์ฟเวอร์ พี ที อาร์ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้ามาค่อนข้างเร็วนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วเร็วมากนะฮะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆมี patch อัปเดตเยอะด้วยนะใน พี ที อาร์ ก็ไว้เดี๋ยวจะพูดหลังจากพูดตัวละครนี้ถึงตัวละครนี้ก่อนนะครับผมโอเคเราไปดูนี่ฮะ Baptiste อ่า Baptiste อยู่อยู่ตัวที่สามเลยนะครับ เพราะว่าเรียงตามชื่อเนาะอ่า ก็ยังไม่มีอะไรให้เห็นนะฮะปืนทองดูปืนทองหน่อย เอ้ย ปืนทองเท่มาก เฮ้ย ต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ชุดเกราะนี้เท่าที่ดูนี่ก็ feeling คล้ายๆ คล้ายๆซาเรียเหมือนกันนะ เออ มันชุดมัน เออโอเค ก็ก็เท่ดี ก็เราดู skin แล้วกันว่า skin แต่ละ skin มันจะสวยขนาดไหนเนาะ มาครับ เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ Baptiste อยู่ตรงไหน อ่า เป็น support จริงๆด้วยนะครับผมอ่าเป็น support เขาบอกเป็น support ดี พี เอส hitscan นะฮะ หรือว่าเป็น support สายยิงนั่นเอง ก็น่าจะ feeling กับอาณาที่สามารถยิงไกลๆได้นะ ตัวนี้ก็สามารถยิงไกลๆได้เช่นกันอ๋อเท่ๆ มีรอยสักด้วยนะครับผม มา โอเค กดเลย มา
No dying on my watch.
No ได้ได้ได้ watch นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะที่อ่านกัน ปืนมันคืออะไรวะเนี่ย อ่า เรามาลองทีละอย่างเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ มาอ่านกันดีกว่า คลิกซ้ายเป็นยิงทีละสามนัด เป็น burst กัน คลิกซ้ายยิงทีสามนัด ว้าว โอ้ มีสี่สิบห้านัดเลยนะ ถ้ามันยิงทีสามนัดนะฮะ ก็ ก็ยิงช้า ช้าเลยล่ะนะฮะ อืม เฮ้ยแต่กระสุนเยอะมาก แต่กระสุนเยอะมาก ถือว่ายิงได้ต่อเนื่องครับสำหรับ สี่สิบห้า นัดนะฮะ คลิกซ้ายถือว่า damage ค่อนข้างโอเค เพราะดูจาก damage อะเนี่ย สองชุดตายนี่ถือว่า damage แรงมากนะครับ เดี๋ยวผมขอเทียบ ขอเทียบนิดนึงครับ ขอเทียบกับเอ่อ Soldier เพราะ Soldier มันถูกปรับด้วยนะฮะ
We're all soldiers now.
สอง สาม สี่ ห้า
I don't play by the rules anymore.
น่าจะมี เลือดร้อยหนึ่งนะฮะ แล้วยิงสามนัดตายก็แปลว่ายิงหกนัด แปลว่า damage ประมาณสิบ
No dying on my watch.
แปด ประมาณนั้นนะ อาจจะไม่ไม่สิบแปดอาจจะแรงกว่าด้วยครับ damage นัดหนึ่งน่าจะยี่สิบกว่าๆถือว่าแรงฮะ อ่ะ damage ปืนถือว่าแรงมากครับสำหรับ support นี่ถือว่าแรง แรงน่าจะแรงกว่า Soldier ด้วยซ้ำครับ อ่า โอเคครับผมนะ ต่อไปครับ
I call that a professional.
คลิกขวานะครับ ยิง grenade heal เป็นเอ่อ เอ โอ อี หรือว่ายิงเป็นหมู่นะครับ ไหนลองยิง อ๋อ
You are fully healed.
กระสุนมันมีอ๋อต้อง reload ด้วยใช่ไหมอ๋อ อ๋อยิงเป็นมุมยิงเป็นหมู่นะครับผมอ๋อ แล้วก็เราลองยิงตรงนี้ดูปุ๊บ ไม่ได้ด้วยนะ โอ้ระยะฮิวค่อนข้างแคบนะแคบมากนะครับทำ damage ศัตรูไหมอ๋อไม่ทำนะฮะ ยิงก็ ไม่เร็วมากยิงตัวเองได้ไหม ฮิวตัวเองได้ไหมฮะลองทดสอบดูดิปั๊บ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 ไม่โดนกูสักนัดเลยเพื่อน ไม่อยู่ตัวเองด้วยนะเออเว้ย เออเป็นเป็น skill ที่ยิงแล้วก็ไม่ฮิวตัวเองคือ skill นี้ถ้ามา feeling มันจะคล้ายๆเหมือนระเบิดอาณาระเบิดเอ่อ Biotic Grenade นะครับแต่ว่าไม่ฮิวตัวเองนะครับ อืม ถือว่า โอ้ฮิวยากอยู่นะตัวนี้นะครับโอเคต่อไป skill Shift นะครับเป็นการ regen เป็นการ regen heal รอบตัวนะครับอ่ะไหนลองดูให้ศัตรูให้เพื่อนเราโดนยิงเลือดลดก่อนนะฮะ ปึ๊บแล้วกด shift โอ้โอ้ฮิวฮิวนานเหมือนกันนะ skill Shift เป็น skill เพิ่มเลือดนะฮะก็ทั้งเพิ่มทั้งตัวเองแต่ว่า เออบิติสเอ่อ Baptiste เนี่ยบิติสเฉย Baptiste เนี่ยจะมี skill ที่เพิ่มเลือดก็คือ skill left shift นะปึ๊บเห็นไหมเลือดมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะแล้วก็แบบประสานประสานอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็โอเคก็คือใช้น่าจะใช้แบบตอนสู้ใน point ประมาณนี้ ถือว่าโอเค นะฮะ skill ต่อไปครับ skill E นะครับก็ เอ่อสร้างโดรนขึ้นมาเพื่อทำให้ศัตรูเพื่อทำให้เพื่อนเราแหละเป็นอมตะนะฮะไหนลองดูซิ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมฮะยิงไม่เข้าครับผม เราฮิวได้ด้วยฮิวได้ปะอ๋อฮิวได้อ๋อเหมือนประมาณว่าถ้าเลือดมีแค่ไหนจะเป็นอมตะเลย เฮ้ยผมว่าก็น่ากลัวเหมือนกันนะถ้า skill นี้ใช้ดีๆนี่ อมตะอย่างนี้นี่ God Comp นี่จะน่ากลัวขึ้นไหมเนี่ยแบบกด skill E ใส่แบบปุ๊บโยนใส่อย่างเงี้ยแล้วยืนสู้ใน point อย่างเงี้ย อ๋อแต่ว่าอ๋อเลือดมันไม่ได้เลือดเต็มเนาะน่าจะใช้เลือดประมาณ ประมาณเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของเลือดแบบสมมุติว่าเลือดผมมีร้อยหนึ่งอาจจะอมตะแค่เลือดเหลือสิบห้าคือลดได้สูงสุดสิบห้าอ๋อไม่ได้แบบอมตะเต็มร้อย ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าไม่ไม่นี่มากอ่ะลองดูลองดู ปุ๊บอ่าใช่จริงนะฮะแปลว่า อมตะแค่นี้คือ ลดได้สูงสุดคือแค่นี้แต่ว่าไม่ต่ำไปกว่านี้อ่าโอเคประมาณนี้
Immortality field down.
เข้าใจเข้าใจแล้วก็ ultimate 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 เออแต่ว่าผมว่าน่าจะกันได้ทุก ultimate ultimate เนาะน่าจะกันได้ทุกอย่างนะครับผมว่า ตัว E เนี่ยน่าจะเป็น skill ที่พลิกเกมพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่ามี ultimate แบบ Riptide Riptide มา Justice Reign for Wolf มาหรือว่าอะไรนะมันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ Rocket Barrage ใช่ไหมแล้วก็ Nerf This อะไรอย่างเงี้ยครับ
Immortality bubbles down.
คือทุกคนสามารถยืนแบบแล้วก็รับ damage ได้เลยแค่ปานี้เข้าไปถือว่าเป็น ultimate ที่ มีผลกับเกมอีกแล้วนะครับ มีผลกับเกมมากด้วยนะฮะ เออ คือช่วยทีมได้ดีมาก คือ skill นี้นี่ ถ้าใช้ดีๆเนี่ย ทีมไม่ตายเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะกันทุก ultimate ผมว่ากันได้หมดแหละ กันทุก skill แหละ เพราะดูจากท่าทางการออกมาประมาณนี้นะ ซึ่งระบงระเบิดนี่ก็โยนให้เพื่อน โยนศัตรูก็ไม่มีอะไรเนาะ เออ มันจะไม่มีได้ไงว่ามันช่วยเพื่อน โอเคครับ ultimate นะครับ สร้างกำแพง สร้างกำแพง Project the Matrix that double damage อ๋อ
Immortality field down.
สร้างกำแพงนะครับ อ่าโดน skill projectile จะทำให้ยิงและ heal แรงขึ้น ก็คือสร้างขึ้นมา โอ้แบบนี้เลยเหรอ สร้างขึ้นมาทางซ้ายกดปั๊บ สร้างปุ๊บ ไหนลองยิงดูซิ อ๋อ ต้องเป็น skill projectile เหรอ
Got you good as new.
คือสร้างขึ้นมาแค่นี้เหรอครับ <laughs> สร้างขึ้นมาแค่นี้เหรอ
Pas ça encore.
คือยังไงวะ สร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสามารถ skill projectile นี่ไง projectile a matrix that double the damage and healing effect แปลว่า ultimate นี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวละคร heal แรงขึ้น อืม กับพวกพวก skill ที่เป็น projectile พวก Junkrat อะไรเทือกๆนี้นะครับผม ก็คือประมาณนั้นมา ultimate มันดูใช้ใช้ยากเนาะ คือต้องมีตัวละครที่แบบมีนี่จริงๆอ่ะ ผมว่าน่าใช้ heal ผมว่า ultimate ตัวนี้น่าจะใช้ heal ตัวเอง ใช้ heal เพื่อน อ่ะไหนลองดูอ่ะ heal ธรรมดาประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูเลือดนะ เดี๋ยวศัตรูหยุดยิงก่อน หยุดยิงก่อนเพื่อน อ่ะ heal ธรรมดา โป๊ะขึ้นประมาณสองหลอด อ่ะเดี๋ยวลองลอง ultimate ปุ๊บ ปุ๊บวาง heal ปั๊บ โอ้โห heal เนี่ยเต็มเลยครับผม โอ้โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ heal มาสองเท่านะครับ ก็น่าจะ heal มาเยอะเลยล่ะ ultimate ก็แปลว่า ultimate ใช้แค่แค่นี้เนาะกับพวกตัวที่เป็น projectile เช่น Junkrat ไหม Junkrat Torbjorn Torbjorn ก็ projectile นะ เพราะปืนมันปืนมันย้อย เออ Junkrat Torbjorn อะไรอีกอะนึกไม่ออก อันนาใช้อันนาถือว่าใช้ไหมเพราะว่าปาระเบิดระเบิดข้ามน่าจะน่าจะได้นะ ต้องไปทดสอบอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็นการหลักๆเลยถ้าตัวเนี้ยใช้เนี่ย ultimate เนี่ย heal เร็วขึ้นแน่นอนก็คือแบบกดปุ๊บใช้แบบเฮ้ยศัตรูมาหรือว่ากำลัง fight fight อยู่นะครับ แค่ แค่เขาเรียกว่าไงนะ แค่กด ultimate แล้วก็ heal เพื่อนแบบเฮ้ยเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายทำไงดีเฮ้ยปุ๊บปุ๊บวางปุ๊บยิงปุ๊บปุ๊บอ่า heal แรงขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะตัวละครตัวนี้ก็โดยส่วนตัวขอพูดก่อนนะครับ ก่อนจะพูดถึง patch ที่อัปเดต ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายมากๆ คือเขาไม่เก่งไปทางด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ คือไม่ได้แบบว่าเฮ้ย damage จ๋า คือ damage แรงไหมแรง แต่ว่าถ้าศัตรูมีโล่อะไรก็ มันคือยิงอ่ะมันไม่ได้ยิงกันแบบต่อเนื่องเว้ยเห็นนะนอกจากคลิกขวาแล้วยิงอ่ะยิงได้แต่ว่าถ้าแบบคลิกซ้ายอยู่นะแล้วแบบเฮ้ยอยากยิงอยากยิงก็ต้องแบบรอแป๊บนึงถึงกระสุนจะออกนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ damage แรงมากๆ หรือว่า ไม่ได้แบบมี skill stun ไม่ได้มี skill หลบหนีนะครับไม่มีเลยแหละ skill หนีก็แค่แบบอาจจะสู้ได้เนี่ยอาจจะใช้แค่เนี่ย ultimate กันตัวไอ skill E กันตัวเองแค่นั้นนะครับแบบเฮ้ยตัวเองไม่ตายแล้วก็หนีแล้วกด shift แล้วก็วิ่งอะไรแบบนี้นะครับเท่าที่ดูนะ
Immortality shield down.
เออก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงกับการนำไปใช้จริงในเกมนะครับผมส่วน ultimate ก็ตามนั้นนะฮะถ้าเพิ่ม damage ให้เพื่อนก็ถือว่าค่อนข้างจำกัดตัวละครเล่นนะครับว่าเออตัวละครที่จะเล่นเนี่ยมีแค่นี้นะที่สามารถเพิ่ม damage ได้นะครับก็อาจจะได้เห็น meta ใหม่ๆมากขึ้น
I call that.
ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวละครตัวนี้ Baptiste เนี่ยจะทำให้เกมพลิกหรือว่าเกมเกมมี comp ใหม่ๆขึ้นมามากแค่ไหนนะครับผม เออลืมไปเพิ่มเติมตัวนี้มี skill กระโดดนะฮะกด control ค้างเห็นไหมมันจะมีปุ่มกระโดดสูงได้ด้วยอ่าลืมลืมพูดเลยผมแหมจริงๆตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill อย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นพัดเป็นเป็น support ตัวเดียวเลยนะที่มี skill ที่สามารถกระโดดสูงๆได้ใช่ไหมตัวอื่นมีไหมอ่ะลูซิโอลูซิโอมีไต่กำแพงแต่ว่าตอนนี้มันแบบเนี่ยมันโดดสูงปุ๊บขึ้นได้เลยนะครับอ่าคือสามารถโดดรัวๆได้ไหมโดดรัวๆได้ไหมอึ๊บอ๋อได้แค่อ๋อขอคือคือไม่มีต้องชาร์จต้องนั่งแล้วก็ชาร์จแล้วก็โดดอ๋ออู้แต่โอเคนะเฮ้ยถือว่าโอเคนะแบบกระโดดมาปุ๊บแล้วยิงว้าวถือว่าโอเคครับใช่นี่จะเรียกว่าเป็น skill หนีไหมผมไม่เรียกดีกว่าแค่เป็น skill แบบว่าเอาไว้เข้าจุดมากกว่านะครับถือว่าโอเคนะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเยอะมากเยอะมากๆนะฮะ support ตัวนี้น่าสนใจพลิกแพลงได้ยิง damage ก็ได้ผมว่าถ้ายิงสู้กับพวกตัว damage เนี่ยสมมติเจอแม็กคีเงี้ยแล้วเราแม็กคีกำลังหมดแล้วเรากระโดดปุ๊บแล้วเรายิงผมว่าแม็กคีก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะฮะต้องรอดูกันอีกทีว่าตอนเข้าเซิร์ฟแล้วตัวละครนี้จะเป็นยังไงนะครับผมพูดกันไปถึง Baptiste นะฮะก็น่าจะหมดแล้วล่ะฮะที่เราพูดไปนะครับมาพูดถึงทั้ง buff ทั้ง nerf กันบ้างดีกว่านะฮะผมอยากจะพูดถึงตัวละครแต่ละตัวเลยนะครับผมมาพูดถึงตัวละครตัวแรกก่อนครับผมตัวละครตัวแรกที่มีการเรียกว่าเป็น nerf ละกันนะครับก็คือ Nano Boost ของอนานะครับปุ๊บที่จะเพิ่มเลือดนะฮะปกติจะพอกดใช้เนี่ยจะเพิ่มเลือดทั้งหมดสามร้อยเลยแต่ว่าตอนนี้เพิ่มแค่สองร้อยห้าสิบถือว่าเป็นการเพิ่มที่น้อยลงนะครับทำให้อันนาเนี่ยอาจจะ save เพื่อนได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วนะครับผมต่อไป Doomfist นะครับ Doomfist ก็
Only through conflict do we evolve.
ลด cooldown ของ skill ทุบนะฮะแล้วก็ skill uppercut นะฮะก็คือ skill ทุบก็คือ skill นี้พุ่มเหลือหกวินะฮะแล้วก็ uppercut Rising Uppercut จากปกติเป็นเจ็ดวินะฮะเหลือแค่หกวินะครับผมตัวต่อไปฮันโจฮันโจของเรานะครับถูก
With every death
เรียกว่าถูก buff เนาะ
comes honor.
นะ Sonic Arrow หรือว่า skill Left Shift นั่นเองนะครับ
With honor, redemption.
Left Shift เนี่ยสามารถสแกนได้ไกลขึ้นนะครับจากปกติเจ็ดเมตรเป็นเก้าเมตรนะครับก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ก็คือเห็นแล้วว่ามันเยอะขึ้นแต่ก็ถามว่ามันมีผลกับเกมมากไหมก็ มันก็อยู่ที่คนยิงกันเนาะก็จากประมาณเอาง่ายๆจากประมาณเนี่ยเอ่อประมาณเจ็ดเมตรเนี่ยประมาณนี้ฮะจากประมาณเจ็ดเมตรแต่ปกติสแกนรอบๆตัวเจ็ดเมตรแต่ว่าตัวนี้กลายเป็นเก้าเมตรก็ ถือว่าไกลขึ้นแหละฮะเนี่ยครับเก้าเมตรก็ประมาณตรงนี้ก็โอเคแหละนะ รวมตัวรวมๆเก้าเมตรก็ถือว่า it's gonna be okay เนาะเก้าเมตรนะครับยิงตรงนี้เก้าเมตรก็โอเคเนาะจากเจ็ดเมตรเป็นเก้าเมตรก็ถือว่าใหญ่ขึ้นนะไม่ใหญ่ขึ้นเออใหญ่ขึ้นแหละนะโอเค ตัวต่อไปครับผมแม็กครีนะครับก็ถูก nerf
Justice ain't gonna dispense itself.
nerf แม้ nerf สิก็เกือบ nerf แหละฮะก็ skill คลิกขวา หรือว่า skill เอ่ออะไรนะ fan fan hammer fan hammer ปะ เออมันเรียกว่า fan hammer ป่ะวะเออนั่นแหละนะคลิกขวา ลด damage ลงไปนะครับจากปกติห้าสิบห้าต่อนัดเหลือห้าสิบต่อนัดนะครับถามว่า เอ่อลดลด ลดเยอะไหม ไม่เยอะเลยนะ
Just a matter of time.
แต่ก็ลดลงมาในระดับที่โอเคเพราะปกติ หกนัดเนี่ยมัน damage ประมาณสามร้อยสามสิบนะฮะเหลือสามร้อย นะครับผมก็ถือว่า ก็ยังตายอยู่นะครับยังน่าจะยังมีการคลิกขวาปาตันอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ Dead Eye อ่า Dead Eye นะเป็น skill ที่ถูกผมเรียกว่า nerf แล้วกัน nerf ไหม nerf ไหมถึง nerf หรือเพิ่มวะเพิ่ม damage ดิเออจะว่า nerf ได้ไงวะเออเพิ่ม damage เริ่มต้นนะฮะจากปกติสองร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นห้าร้อยห้าสิบนะฮะก็คือไหนขอลองหน่อย มา High Noon หน่อยเร็วเพื่อน
It's high.
It's High Noon ก็คือเพิ่มมาแล้วก็หลังจากล็อกเป้าหมาย สองจุดห้า วิปกติ สองจุดห้า วิจะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า damage ใช่ไหมตอนนี้ สองจุดห้า วิคือ damage ห้าร้อยห้าสิบถือว่า เพิ่มให้ damage แรงขึ้นนะครับเพิ่มตัวต่อไปครับผมเหมย เหมยนี่
Our world is worth fighting for.
ซาตานตัวนี้นี่เรียกได้ว่า มีแต่ buff มีแต่ buff นะครับผมโอเคตัวละครตัวนี้นะฮะเหมยนะถูก buff อีกแล้วนะครับผมก็คือ เพิ่ม damage คลิกซ้ายครับคือตอนแช่แข็งเนี่ย damage เพิ่มขึ้น นะครับต่ออันนี้ทีก็ถือว่า น่ากลัวอีกแล้วนะครับผมจาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบห้า damage ต่อวินะครับผมถือว่า อ่าเหมยเอ้ย
抱歉。
<laughs> เหมยเอ้ย damage เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับก็อาจจะได้เห็นเหมย มาอยู่ในเกมกันมากขึ้นนะครับเพราะ damage มันแรงขึ้นแบบนี้นะครับ ดูดิ โคตรแรงเลยจ้า <laughs> ก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมี comp แปลกๆมาอีกไหมผมว่าเหมยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ คือถ้าคนเก่งไปเลยก็คือเก่งมากเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่มีทั้ง skill เรียกว่าไง skill ตัวรอดก็มี skill แบบกำแพงเอาไว้กันศัตรูก็มีเออซึ่งกำแพงก็รับ damage ได้น้อยลงนะครับคืออันนี้ถ้าทาง nerf เนาะเพราะว่าปกติ damage จะรับได้เยอะมากนะแต่ตอนนี้ก็คือรับได้น้อยลงแล้วก็คือแท่งหนึ่งมันมีเนี่ยมันมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่งใช่ไหม มันมีสี่ห้าแท่งเนี่ยแหละฮะก็คือแท่งหนึ่งเนี่ยรับได้แค่ ห้าเอ้ยรับได้แค่สี่ร้อยแล้วจะปกติห้าร้อยนะครับผม ตัวต่อไปครับผมมอยร่านะครับตัว นี้ก็ถูก buff ขึ้นมาถือว่าเป็นการ
Science will reveal the truth.
buff ที่เออ ต่อไปหยิบมอยร่ามาในเกมก็น่าจะโดนด่าน้อยลงแล้วนะครับผมว่าปกติคนจะแบบเฮ้ยอย่าเล่นมอยร่าเลยเพราะว่ามันฮิวไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับฮิวได้นานขึ้นแล้วจากปกติเนี่ยยิงตรงเนี้ย มันจะยิงได้ประมาณสามวินาทีนะแต่ตอนเนี้ย ฮิวได้นานขึ้นนะครับเป็นสี่วินาทีแล้ว มันถึงสี่เหรอวะหรือว่ามัน เลยผมว่ามันเลยนะเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวเขาบอกประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ฮิวแรงขึ้นจาก
I need to recharge.
ห้าสิบ เป็นหกสิบห้าต่อวินะครับถือว่าดีมากนะฮะเราจะได้เห็นมอยล่าเล่นมากขึ้นแล้วล่ะนะครับใน
Get into position.
Competitive นะครับผมตัวต่อไปโอริสาอยู่ไหนเอ่ยโอริสาอะ โอริสานะครับก็ถูก เอ่อปรับความเร็วในตอนยิงนะครับก็แค่ยิงนี่ก็รู้แล้วครับว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับปกติโอริสาจะวิ่งเร็วแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนยิง นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถูกปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลดความเร็วลงครึ่งหนึ่งก็ถือว่า ทำให้โอริสามีการน่าจะเล่นได้ดีขึ้นเพราะว่าปกติตอนยิงแล้วมันจะโตจะช้าแล้วศัตรูจะยิงง่ายมากแต่ว่าตอนนี้ก็ ปรับให้เร็วขึ้นนะครับผม โอเคตัวต่อไปครับตัวที่ถูกปรับนะฟารานะครับ buff นะฮะก็เพิ่ม
I will protect the innocent.
damage ต่ำสุดจาก สิบหกจุดสองห้า เป็น ยี่สิบ นะครับปกติยิงยิงอย่างเงี้ยฟารา damage ต่ำสุดนะครับหรือว่ายิงแบบคือไม่โดนเต็มๆอะฮะฟาราจะมี damage ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก จุดสองห้า แต่ว่าตอนนี้ damage ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับก็ถือว่าเพิ่ม damage ขึ้นมาไม่ต้องยิงโดนเต็มๆแต่ damage ก็มีนะครับผมอ่าถือว่า ต่อได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับทำให้ damage ฟาราเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะจะปกตินี่ต้องแบบเต็มๆตัวนะแต่ตอนนี้อ่า เฉียวๆก็ damage มี ยี่สิบ แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟาราก็ถือว่าปรับไม่เยอะเพราะว่ามันเคยถูก buff เยอะๆไปแล้วที่ยิงเร็วขึ้นเนาะแต่ว่า damage ที่มันจะแบบมันจะเบาลงแต่ว่าตอนนี้ก็ damage ปรับขึ้นมาอีกแล้วนะ Soldier Seventy-six ครับอันนี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคือ damage เป็นยี่สิบ นัดละยี่สิบแล้วก็คือ damage เป็น เหมือนแต่ก่อนนะฮะ <laughs> แต่ก่อนมันก็ยี่สิบนะตอนนี้ก็ปรับเป็นยี่สิบเหมือนเดิมนะครับผม เออเมื่อกี้ตอนแรกผมพูดผิดเออยิงหัวมันต้องนัดละสี่สิบสิวะเออ ก็แปลว่า damage มันก็แรงอยู่นัดหนึ่งก็น่าจะแรงอยู่ฮะเอ้ยผมพูดผิดแต่ต้นเลยนะเนี่ยโทษทีครับโทษทีใครดูหนึ่งตอนนี้ขอโทษด้วยนะที่ผมพูดพูดผิดพูดผิดพูดผิดเพราะว่าผมยิงยิงหัวต้องสี่สิบแต่ว่า Baptiste เนี่ย มันยิงกันที่กี่นัดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดก็คือมีเลือดสองร้อยนะครับ Baptiste Baptiste ก็ยิงหัวหนึ่ง
No dying on my
เนี่ยสามนัดก็แปลว่าประมาณร้อยหกสิบ นะ ประมาณนั้นแต่ว่า damage ก็น่าจะประมาณแรงกว่าโซเจอร์แน่นอนเพราะโซเจอร์ยิงห้านัดตายแต่ว่า Baptiste เนี่ย ยิง ยิงประมาณสี่นัดตาย เพราะ damage แรงกว่า เออ โทษทีครับ โทษที โทษที แล้วก็ลืมพูดไป delay action ตอนวิ่ง ตอนตอนหลังวิ่งอ่ะ แบบขึ้นปืนนะครับ เร็วขึ้นนะครับ จาก ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดสาม วิ แล้วก็ ultimate นะครับ สามารถล็อกพวก เอ่อ Riptide เออ Riptide ได้แล้ว แล้วก็โดนของ Baptiste ได้ด้วยนะครับผม ซอมบ้าฮะ
And everyone.
ซอมบ้าก็เป็นตัวละครที่ถูก buff อีกแล้วนะครับ cooldown จะเหลือครึ่งเดียวนะครับ ถ้าเกิดไอ hack skill นี้จะปกติ แปด วินะครับผม ไหนผมขอไป hack หน่อยสิ ยาอยู่ไหนวะ ข้างบนปะอ๋อ นั่นไง นั่นไง ยาอยู่นี่ ยาอยู่นี่ เมื่อกี้ แปด วิเนาะ hack ยาเหลือสี่วิ อ่า ถือว่าทำให้ตัวละครตัวนี้ ไป hack ยาอย่างเดียวก็พอ <laughs> คือ hack ยาแล้ว skill เอ่อ cooldown ลดลงนะครับ สี่วินาทีเลย ถือว่าเร็วขึ้นเยอะนะ คือ hack ได้แป๊บ hack แป๊บนึงเนี่ย ไป hack ศัตรูต่อได้เลย อ่า ถือว่า it's gonna be โอเคมากๆเลยนะครับผม ตัวต่อไปครับ Torbjörn นะครับ ก็เพิ่มเกราะพื้นฐานนะครับ ห้าสิบ หน่วยนะครับ ก็ปกติเลือดมันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้มันเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับผม แล้วก็ Overload นะครับ ลดเกราะ ลดเกราะลงมา หรือว่า skill E เนี่ย จะเลือดแค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถือว่าลดเกราะลงมา ปกติมันจะเยอะกว่านี้ ปกติน่าจะเพิ่ม สองร้อย มั้ง อืม อันนี้ไม่มั่นใจจำไม่ได้เหมือนกัน คือเล่นเฉยๆอะจำไม่ได้ว่าเพิ่มเท่าไหร่ แต่ก็คือลดลงมานะครับผม ประมาณนี้ และตัวต่อไปที่ถูกปรับสมดุลไหม ผมว่าสมดุลนะ
No one can hide from my
ultimate ต่อไปเห็นเลือดศัตรูเหรอ อ๋อ เห็นไกลๆ อ๋อ ปกติมันจะไม่เห็นไง เงี้ย แต่ตอนนี้เห็นไกลๆแล้วครับ ถือว่า อ่ะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคขึ้นนะ ทำให้ตัวละครตัวนี้เห็นศัตรู เห็นเลือดศัตรู แต่ว่าเห็น เห็นคนเดียวหรือเปล่า skill จะถูกยกเลิกเมื่อตายทันทีแล้วนะ ต่อไปไม่มีแบบว่า เอ้ย ตายปุ๊บ ultimate ยังอยู่นะครับ ก็คือ ถือว่าปรับได้ค่อนข้างเหมาะสมกับการเล่นนะ ไม่ใช่แบบ โอ๊ย ตายแล้ว skill ยังอยู่ อย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วนะ ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยนะครับผม อ่า แฮมมอนนะฮะ อีกหนึ่งตัวที่ถูก buff นะครับ ก็ปกติเราอยู่ใน skill บอลเนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้นอกจากคลิกขวาหนีอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้นะครับ เราสามารถกด skill E นะ เพิ่มเกราะให้ตัวเองได้แล้วนะครับผม ถือว่าทำให้แฮมมอนเนี่ยมีโอกาสเอาตัวรอดได้เยอะขึ้นมากๆนะครับผม ก็ถือว่า it's gonna be okay นะครับ อืม แฮมมอนถือว่าปรับได้ดีมากนะฮะ อาจจะมีคนเล่นเยอะขึ้นและเล่นง่ายขึ้นแน่นอนแบบ เฮ้ย skill หนีหนีอยู่เงี้ยแบบ left shift หนีอยู่แล้วบอกเฮ้ยศัตรูเยอะศัตรูเยอะกด E ปรับแล้วก็ อ่า เห็นไหม ถือว่าเป็นการ เป็นการปรับได้ดีมากๆนะครับผม ไม่สิจะบอกว่าปกติเมื่อกด E เนี่ย มันจะถูกบังคับให้เป็นโหมดหุ่น แต่ว่านี่คือหนีได้ทำให้อย่างที่บอกครับเนี่ยปุ๊บหนีอึ๊บมาปุ๊บ ค่อยกดใช้ อ่า ถือว่าทำให้แฮมมอนเนี่ยมีความคล่องตัวในการเล่นมากขึ้นแน่นอนนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Baptiste แล้วก็การปรับครั้งใหญ่ปรับเยอะมากนะฮะใน พี ที อาร์ นะครับก็ ถ้าผมพูดข้อมูลผิดพลาดน่าจะพูดผิดพลาดไปด้วยแล้วฮะตอน Baptiste ยิงนะครับถ้าใครดูต้นคลิปก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจบคลิปสำหรับประวัติ Baptiste นะครับก็ลองไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับเพราะว่าผมพูดไปแล้วว่าเนื้อเรื่องของเขาเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับคลิปต่อไปอาจจะลองไปเล่นดูว่าถ้าไปเล่นใน gameplay จริงๆ Baptiste จะสนุกขนาดไหนนะครับผมโอเควันนี้ไปนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมส่วนนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BADNESS GAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวัน กดถูกใจเพจและอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวัน อย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย.